หล่อเก่งครบสูตรสำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใส จิมมี่จิตรพล โพวิหก ที่ทั้งฝีมือการแสดงความรู้และความสามารถครบเครื่อง สมกับเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่คุณภาพ ล่าสุดยังนั่งแท่น Dream Buddy คนแรกของแบรนด์ NuFormula เวชสำอางสัญชาติไทย ที่เชี่ยวชาญด้านการดูแลผิวอย่างอ่อนโยนและปลอดภัย พร้อมเปิดตัว NuFormula BARRIER SERIES กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเสริมสร้างและฟื้นฟูปราการผิว ภายใต้แนวคิด Everyday Strong Skin Made for Sensitive Skin ซึ่งจัดขึ้นณลานออเทียม ชั้น G ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ท่ามกลางแฟนคลับที่มาให้กำลังใจแน่น ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณพรสุดาวังวิทยากุล ผู้ร่วมก่อตั้งและหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ผลิตภัณฑ์ บริษัท Connect International จำกัด และคุณวิริยา ประภาพัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการขาย บริษัท Connect International จำกัด ก่อนพบไฮไลท์เปิดตัวจิมมี่จิตรพล ในบทบาทของ Dream Buddy ตัวแทนของแบรนด์ในการสื่อสารความรู้ด้านการดูแลผิวอย่างเข้าใจง่าย และนำไปใช้จริง ผ่านตัวตนที่อบอุ่น เป็นมิตร และเข้าถึงง่าย สะท้อนถึงภาพลักษณ์ของ NuFormula ในฐานะเพื่อนที่ดูแลผิวอย่างปลอดภัย และไว้ใจได้ทุกวัน พร้อมรับชม TVC เวอร์ชันเต็มพร้อมกันครั้งแรก
เป็น Derm Buddy ของทาง NuFormula ครับ ก่อนอื่นก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์นี้ครับผม ก็หลักๆก็มีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับผม ภายในก็เราก็ต้องดูแลตัวเอง นอนหลับให้เพียงพอกินอาหารที่ดี อยู่กับคนที่คุณรักไม่เครียดครับผม ส่วนภายนอกเนี่ยก็คือหาสกินแคร์ที่เหมาะกับคุณนะครับผม แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดครับผม ก็NuFormula ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ครับ ปัญหาของผมคือเอาจริงๆตอนนี้ปัญหาของคนไทยทุกคนเลยน่าจะคือเรื่องฝุ่น น่าจะคือฝุ่น PM 2.5 ที่ตอนนี้มันเยอะมากๆครับทุกคนน่าจะได้รับแจ้งเตือนในทางโทรศัพท์นะครับผมก็มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าผิวของเราเนี่ยอ่อนแอลง แล้วก็ทำให้เกิดเดี๋ยวจะมีปัญหาต่างๆ ตามมาอย่างเดี๋ยวผื่นขึ้น เดี๋ยวผิวแพ้ง่าย เดี๋ยวอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยครับก็แสงแดดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีอยู่แล้วทุกๆวันทุกๆคนต้องเจอแสงแดดอยู่แล้ว ซึ่งพอมีทั้งแสงแดดแล้วก็ฝุ่นเนี่ยตอนนี้มันเลยทำให้ผิวนะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอกจากครีมกันแดด แล้วก็การหลีกเลี่ยงแสงแดดที่มันเพียงพอแล้วเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอสำหรับตอนนี้ เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 มันอยู่ทุกที่เลย แม้แต่ใน indoor ก็ตามเนี่ยครับมันก็ต้องหาอะไรก็ตามที่จะทำให้เสริมเกราะป้องกันผิวของเราสกินแคร์ที่ดีเอาแบบไหนเนี่ยคือสกินแคร์ที่ดีผมว่ามันคำนี้มันค่อนข้างกว้างมากๆเลย คือผมว่าที่ดีเนี่ยคือคุณใช้แล้วคุณรู้สึก happy ใช้ได้ตลอด แล้วก็ ไม่แพ้ อันนี้ผมว่าสำคัญ คือหลักๆหลักๆสำคัญเลยของการใช้พวกสกินแคร์เลยคือ คุณต้องใช้ให้ได้ตลอด เพราะว่าถ้าใช้ไม่ตลอดหรือว่าหยุดทาไปอ่ะมันก็เหมือนไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรถูกไหมครับ
สภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง ถูกต้อง คือผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะมีพวกสกินแคร์ติดตัวอยู่ที่บ้านเยอะเยอะไปหมดเลยแหละ แล้วก็ทุกคนน่าจะได้มีโอกาสได้ลองใช้หลาย ๆ ตัวแล้ว บางตัวชอบบางตัวไม่ชอบบางตัวอ่ะซื้อมาใช้หนึ่งครั้ง แล้วก็ตั้งไว้ที่บ้าน บางตัวซื้อมาใช้หนึ่งครั้งเอาไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบางตัวใช้ happy เราก็ใช้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อ่ะอยากผมวันนี้ได้มีโอกาสได้เป็น Derm Buddy ของทาง NuFormula ก็อยากจะให้คนได้ลองเปิดใจมาลองได้ลองทดลองใช้ดูนะครับผมถ้าสมมุติว่า ได้ใช้ Product ของทาง NuFormula แล้วรู้สึก happy แล้วคุณสามารถใช้ต่อได้ยาวๆ ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยเหมือนกันใช่
ไปเนื้อที่มันกำลังทำร้ายอยู่
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าทาง Product เนี่ยก็ใส่พวกตัว Skin Barrier ที่จริงร่างกายเราก็มีผลิตแล้วก็คือตัว ceramide อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสารตัวหนึ่งที่เป็นเกราะป้องกันผิวได้อย่างดีเลยทีเดียว